ซึ่งหากเรานั้นลองย้อนกลับไปในช่วงของเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา สังคมนั้นได้ตื่นตระหนกไปทั่วว่าทำไมถึงได้มีการเสนอข่าวในการบุกค้น บุกจับ ด้วยชุดของตำรวจคอมมานโดหลายสิบนาย ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในซอยวิภาวดีรังสิต หกสิบ ซึ่งว่าคนในบ้านพักนี้มีส่วนพัวพันกันกับเว็บพนันออนไลน์ เพราะตำรวจนั้นได้ปูพรมในการบุกค้นและบุกจับในหลายจังหวัดพร้อมกัน ซึ่งนั่นก็แปลว่าตำรวจได้แกะรอยของเว็บพนันเหล่านี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว และทำการขออนุมัติจากศาลในการขอหมายค้น หมายจับ ซึ่งสิ่งที่น่าฮือฮากันหนักในวันนั้นคือสถานที่ที่ตรวจค้นกลางกรุงเทพมหานคร ซึ่งสำหรับสิ่งที่ฮือฮากันหนักในวันนั้นคือสถานที่ที่ตรวจค้นกลางกรุงเทพมหานคร คือบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน และบุคคลที่ได้ถูกหมายจับในวันนั้นก็คือตำรวจที่เป็นทีมงานของบิ๊กโจ๊กทั้งนั้น ซึ่งนั่นก็แปลว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ในบางนายของสายบิ๊กโจ๊กนั้นได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินที่ผิดกฎหมายนี้ และแม้ว่าต่อมาบิ๊กโจ๊กนั้นจะอ้างว่าตนนั้นไม่รู้เรื่อง และบอกว่าลูกน้องนั้นไปทำอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ในแต่ละวัน จากคดีของ บี เอ็น เค นี้ก็ได้มีการขยายผลมาจนถึงตัวของบิ๊กโจ๊ก จนมีสามหมายเรียกและหนึ่งในหมายจับนั้นที่เป็นมลทินกับตัวของบิ๊กโจ๊กเอง และพวกรวมทั้งห้าชีวิต ซึ่งสำหรับการปฏิบัติการในครั้งนั้นก็ได้มีการสะเทือนมายังทุกวันนี้ เพราะย่านของปทุมวันนั้นก็ยังคงคุกรุ่น แบบเหตุการณ์นั้นยังคงพลิกไปพลิกมา เกี่ยวกับตำแหน่งและหน้าที่ของตัวบิ๊กโจ๊กเอง สำหรับการตีความหมายและกฎหมาย ตามพรบของตำรวจแห่งชาติฉบับปัจจุบัน ซึ่งทางด้านของคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่สองได้มองว่าหากจะให้บิ๊กโจ๊กนั้นออกจากราชการและทูลเกล้าจึงต้องสอบวินัยให้เสร็จสมบูรณ์ก่อน แล้วจึงจะให้ออกจากราชการไว้ก่อนตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ ซึ่งเพื่อการรอผลจากการวินิจฉัยของกพคตร แต่สิ่งที่พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผบตร ซึ่งได้รักษาการแทนในขณะนั้น ได้กระทำเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือการใช้อำนาจตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด จากกรณีร้ายแรงยิ่งกว่าวินัยทั่วไป หรือความผิดอาญากฎหมายการให้อำนาจต่อนายกรัฐมนตรี หรือผบตร ในการดำเนินการสั่งให้ตำรวจนั้นออกจากราชการไว้ก่อนได้ ซึ่งไม่ต้องรอการสอบสวนใดๆทั้งสิ้น โดยสารตั้งต้นนี้คือหมายจับในคดีของ บี เอ็น เค ดังนั้นการกล่าวขานว่าเคสของบิ๊กโจ๊กนั้นใครอุ้มใคร ใครพลิกคดีตำราของกฎหมายเพื่อมาชี้ช่องในการหาเทคนิคในการพลิกแพลงโดยไม่มองภาพรวมทั้งหมดนี้วันนี้จะทำแบบนี้ ซึ่งผลของวันนี้ก็คือการวางมาตรฐานไว้ในอนาคตแล้ว ในวันหน้านั้นจะออกมาเป็นอย่างไรก็ค่อยหาเทคนิคใหม่ขึ้นมาใช้ และสังคมนั้นก็คงต้องตรองกันดีๆ